สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีครับ ขณะนี้ที่รัฐสภานะครับก็กำลังมีการอภิปราย ในประเด็นเรื่องของคาสิโนถูกกฎหมายอยู่นะครับเอาสั้นๆเลยแต่ว่าวันนี้ เป็นวันที่ผมอยากจะ นำเรื่องราวของ พี่จักรภพ เพ็ญแขนะครับหรือว่าคุณจักรภพ เพ็ญแข ซึ่งเป็นบุคคลที่ผมชื่นชอบแล้วก็ให้ความเคารพนับถือนะครับในเป็น ในการที่ท่านเป็นนักต่อสู้ ประชาธิปไตยนะครับต้องออกจาก ประเทศไทยไปถึง สิบห้า ปีนะครับแล้ววันนี้ก็กลับมาแล้วได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เป็นความทรงจำของผมในการที่ได้รู้จักกับ คุณจักรภพ เพ็ญแขเนี่ยก็คือ หลายปีก่อนนะครับผมเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส คุยกับท่าน นะคุยกับพี่จักรภพเนี่ย ในการประชุมเขาเรียกสมาคมวิทยุโทรทัศน์สมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ครับ นั่นเป็นครั้งหนึ่งเดียวที่ผมได้เจอ กับท่านเพราะว่าท่านเป็นนักจัด พิธีกร นักจัดรายการทีวีสารคดี เป็นอดีตข้าราชการกระทรวงต่างประเทศการศึกษาสูงครับ เราเรียกว่าระดับด็อกเตอร์แต่ไม่ด็อกเตอร์จบจากจอห์นฮอปกินส์นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐภาษาอังกฤษดีมาก นะครับแล้วก็เราก็เห็นบทบาทของท่านใน ทางโทรทัศน์และจากนั้นก็ <coughs> ไปทำงานทางการเมืองนะครับ ผมนี่ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ว่า รู้สึกประทับใจในการต่อสู้ กับพี่น้องคนเสื้อแดง แล้วก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ นักเรียนนักศึกษาหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอนะครับซึ่ง ตอนนั้นหลังรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า นะครับที่สนามหลวงประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณจักรภพ เพ็ญแขขึ้นเวที ที่สนามหลวง แล้วพูดถึงคนที่ทำลายโครงการหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งทุนหนึ่งอำเภอ เป็นคนที่จิตใจ หยาบกระด้างมากที่ทำลาย อนาคตของเด็กนะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกในสมัยรัฐบาลสมัคร เราก็ต้องลี้ภัย การเมืองออกไปนะครับ คุณจักรภพเป็นผู้กระชากหน้ากากของระบอบอมาตยาธิปไตย ทำให้เรารู้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังรัฐประหารบ้าง เครือข่ายของพลเอกเปรมเป็นใครพลเอกเปรมเป็นยังไง นะครับ เป็นคนแบบไหนนะ ไปเข้าวัดไม่ฟังธรรมไม่มีเพื่อน <laughs> อันนี้แกพูดที่สาระต้องขอโทษ พลเอกเปรมด้วยที่เอ่ยชื่อนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณจักรภพ ได้ทำให้เรา รู้จัก ขบวนการอมาตยาธิปไตย แล้วก็ท่านต้องลี้ภัยกลับมาวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะที่แกได้กลับมาในประเทศไทยก็ขออนุญาตเล่าข่าว ว่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้จริงมีข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้ววันนี้กลับมาแล้วครับเรามาติดตาม จากข่าวจาก Twitter แล้วก็สื่อต่างๆนะครับที่ผมจะ นำมาเล่าให้กับแฟนรายการที่ ที่นำมาเป็นช็อตๆๆๆจาก Twitter ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้จากมติชนครับเล่าสิบห้าปีหายไปย้อนกลับไทยสู้คดีขอโอกาสประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่มาเมื่อเช้าเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ว่ากันว่าบินมาจากบรูไนนะครับบินมาจากบรูไน ข่าวสดครับจักรภพ เพ็ญแขถึงไทยแล้วกองปราบคุมตัวทันที ตำรวจกองปราบนำกำลังมารับตัวจักรภพ เพ็ญแขอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เดินทางกลับไทยโดย หมายกำหนดจะออกประตูเก้าบริเวณชั้นสองของสนามบินสุวรรณภูมิต่อมาเจ้าหน้าที่กองปราบได้เชิญตัว นายจักรภพนะครับ เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปยังกองปราบเพื่อ เอาผิดฐานอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุ ระเบิดนะครับ โดยนายทะเบียนไม่สามารถบอกใบอนุญาตไว้ใน อนุญาตไว้ให้ครอบครองผิดกฎหมายและเป็นอั้งยี่นะครับ จริงๆแล้ว มีคลิปที่คุณจักรภพได้ ได้ให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์ก่อนกลับนะ ประมาณสองนาที ประมาณสองนาที ซึ่งผมอยากจะให้ฟังหน่อยครับลองดูนะครับ
ของเราเนี่ยแสดงออกในรูปแบบที่ต่างกัน ผมเองไปทางการเมืองท่านอื่นก็อาจจะช่วยทำงานอื่นๆที่สุจริต ทำงานหนักต่างๆเพื่อประเทศชาติคนละหน้าที่ ผมคิดว่าผมสามารถจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านี้กลับบ้านได้ เอาไป ใช้ในการเตรียมประเทศไทยในยามที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงแบบ แบบจำหน้าไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องภูมิอากาศเรื่องการเมือง เรื่อง เอ ไอ นะครับแม้แต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เรารู้กันอยู่ ถามว่า และความคิดต่างๆที่เคยมีในอดีตที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ย ผมจะว่ายังไง ผมก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า คนเราทุกคนเนี่ย มันได้คิดหลังจากเวลาผ่านไปช่วงระยะหนึ่ง สิบกว่าปีนี้ทำให้ผมได้คิดว่า เราคนไทยจะมาขัดแย้งกันทำไม ในเมื่อโลกกำลังผันผวนเปลี่ยนแปลงประเทศไทยควรจะยิ่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ความหลากหลายทางความคิดเป็นเรื่องดีไม่น่าจะเป็นเหตุให้ต้องทะเลาะกัน ผมก็เลยเอาตัวเองนี่แหละครับเป็น ตัวเริ่มต้น ไม่ไปบอกให้ใครทำหรอกแต่เมื่อเราคิดเราก็ทำเองก่อน ผมถึงเดินทางกลับประเทศไทยวันนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปเดินปลอที่ไหนสบายนะครับกลับไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มีคดีเกิดขึ้นหลายคดีผมต้องกลับไปมอบตัว แล้วก็ไปขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการตาม ที่เป็นตามกฎหมายนะ และผมก็หวังว่าผมจะสามารถสู้คดีได้ อธิบายตัวเองได้ และไม่นานก็ได้ออกมาสู่อิสรภาพและสามารถทำงานรับใช้บ้านเมืองได้ตามที่ ใจปรารถนา ส่วนเรื่องสิ่งที่เคยพูดไว้สิ่งที่เคยเขียนไว้ สิ่งที่เคยแสดงออกไว้ ผมไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผมเพียงแต่เรียนท่านว่าผมได้คิดอะไรใหม่ขึ้นเยอะจังนั้น และ ขอให้ให้โอกาสผมสักนิดนะครับว่า ความคิดใหม่ตรงนี้มันจะช่วยได้ยังไงบ้างสำหรับประเทศชาติ เอาละครับตั้งแต่พูดสั้นๆก็ยาว อีกไม่กี่ชั่วโมงได้พบกันแล้วครับ ผมขออนุญาตกลับบ้านผม ผมอยู่นอกพอเลยครับ อยากกลับบ้าน
ยินดีต้อนรับครับ ครับคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ มาก่อนที่ตัวจะมาถึงนะครับ เมื่อเช้าก็สื่อมวลชนก็มากันนะครับ นี่ครับเมื่อมาถึงครับคุมตัวจักรภพกองปราบเค้นสอบก็เป็น ภาพจากคลิปนะครับนี่จากข่าวสดนะครับ จากข่าวสด จักรภพมอบตัวกองปราบแฟนคลับรอต้อนรับครับโอ้โห แฟนคลับเยอะมากนะครับผมก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับนะครับ ผมชอบพี่จักรภพมากนะครับ จักรภพมอบตัวสู้คดีเปิดขั้นตอนหลัง ตำรวจ ส่งตัวขึ้นศาล จักรภพกลับไทยอันนี้ก็จักรภพถึงไทยแล้วตำรวจ คุมเข้ากองปราบ แฟนคลับรอรับนะครับ แฟนคลับเยอะนะครับผมบอกเลยออกไปสิบห้าปีนะครับ ออกไปหลังนายกทักษิณสักปีหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นข่าวจาก Voice ที วี นะ ขออภัยครับ ตำรวจนำจักรภพถึงกองปราบทนายน้องสาวรุดเข้าพบ ย้ำเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อหาเผยกลับไทยช่วงนี้เพราะรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยอยากกลับมารับใช้ชาติ ไม่เกี่ยวกับทักษิณนะครับ ไม่เกี่ยวกับทักษิณ อันนี้เป็นดอกไม้รู้สึกคนนี้เป็น คนนี้เป็นเลขาอะไรไงนะครับ จาก Voice ที วี นะครับขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นแฟนคลับนะครับจาก Voice ที วี นี่เป็นภาพกลับไปรับใช้เมืองไทยครับ จักรภพ เพ็ญแขประกาศกลับไทย ยี่สิบแปด มีนา กลับมาจัดรายการทีวีนี่ก็โอ้โหผมว่า เรตติ้งกระฉูดนะเรตติ้งกระฉูด นี่ครับก็เป็นภาพจากในคลิปนะครับอันนี้จาก เอ็น บี ที นะครับ จักรภพ เพ็ญแขรับทราบข้อกล่าวหาเรามาดูอันนี้ก็คือเป็นภาพที่กลับไปรับใช้เมืองไทยครับ เรามาดูคลิปที่คุณจักรภพ หลังจากให้ เขาไปให้ปากคำกองปราบนะครับแล้วก็ประกันตัว มาดูจากคลิปนี้เลยครับ
โอเคเดินสวยครับ เดินอย่างเดียวเลยครับ โอเคสวยครับ ไม่ถามนะครับ เดี๋ยวไปที่ไม้นะครับ อ่าค่อยๆเดินครับแกจะไหว้ก่อน ไปข้างหลังแหวกหน่อยแหวกแหวกให้เขาหน่อย แหวกเขาหน่อย
ที่กอดคุณวรัญ คุณวรัญชัยโชคชนะ ก็เข้ามากราบพระบรมฉายาลักษณ์ฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอบคุณคลิปจากสื่อมวลชนนะครับผมจำไม่ได้ว่าคลิปจากใครเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดอกไม้ตอน
ครับ อ้าวมาดูคลิปให้สัมภาษณ์นะครับคลิปให้สัมภาษณ์ มาดูคลิปให้สัมภาษณ์ อันนี้เป็นคลิปเดี๋ยวนะครับ คลิปออกมา มีแฟนคลับนะครับขอบคุณ ภาพนี้จากรัศดรนิวนะครับผมแคปภาพมาจากวิดีโอของเขานะครับ แฟนคลับก็มามอบมอบดอกไม้คุณจักรภพนะครับ เดี๋ยวดูภาพนี้นะครับจริงๆผมคนหนึ่งนะครับแฟนคลับจักรภพ เพ็ญแข ตัวยงเหมือนกัน นี่ครับดูภาพนี้ครับ คนที่ถือดอกไม้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นน้องสาวนะครับ แต่คนที่ยืนข้างคุณจักรภพเนี่ยเป็นเลขานี่คุณจักรภพกอด กลับบ้าน สิบห้าปีครับ ผมมีความรู้สึกคล้ายๆพี่โด่งกลับเมืองไทยเหมือนกันนะฮะ พี่โด่งอาจจะใช้นันตเมฆตอนผมเจอครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมรู้สึกแบบ ดีใจอ่ะเออเห็นแกกลับมาแต่นั่นพี่โด่งนี่ แปดปีนะครับ <laughs> ที่จักรภพ สิบห้าปีนายกทักษิณ สิบเจ็ดปีสิบหก สิบเจ็ดปีเอามาฟังให้สัมภาษณ์ขอบคุณไทยรัฐครับ
มันนานเพราะมันคิดถึงเมืองไทยทุกวัน <laughs> นาน นานเพราะว่า พ่อกับแม่ก็เสียไปทั้งคู่ระหว่างที่พี่ไม่อยู่
อืม
นานเพราะว่าพวกเราที่เคยทำงานกับพี่มา กับผมมาก็ขาดโอกาสที่จะได้ทำงานต่อทางการเมืองเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่เป็นเป็นผู้นำหรือเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้ มันนานเพราะเหตุพวกนี้ ส่วนตัวเองเนี่ยกี่ปีมันก็รอได้ไม่เป็นไรเราก็ปรับตัวได้เราคนเดียวจะกินจะอยู่แค่ไหนจะเสียดายเวลาที่จะได้รับใช้ประเทศชาติ ไปเยอะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเลยตั้งใจว่า อะไรที่ทำได้ก็จะทำการเมืองก็เป็นวิถีทางเดิน การทำงานทางด้านการต่างประเทศ ในบทบาทต่างๆผมก็จะรับทำต่อไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ง่ายๆครับว่าเมื่อพ้นจากเรื่องคดีแล้ว ก็จะขอทำตัวให้มีประโยชน์ต่อชาติในเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเรื่องดีลเนี่ยฟังดูแล้วมันเหมือนกับเรื่องไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าทุกอย่างที่มาถึงขนาดนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการพูดกัน ที่ต้องบอกอย่างนี้นะ มันมีการคุยกันครับ แต่การคุยกันเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ามาแลกกัน กลับมาแล้วแลกกับอันนี้อันนั้นไม่มี เป็นเรื่องการพูดว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะได้หาจุดร่วมนะครับแทนที่จะหาจุดต่างแล้วทะเลาะกันสิบกว่าปีนะมันเสียเวลาไปเยอะเลย ก็เลยคุยกันในรูปแบบนั้นแต่ที่สำคัญที่สุดพี่อยากจะเน้นอย่างนี้ที่มันเป็นไปได้ก็เพราะว่า การเมืองในภาพใหญ่ส่วนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ครับก็ ขอบคุณไทยรัฐนะครับ มาดูในส่วนของผู้จัดการ สิบเอ็ด ช่อง News One นะครับ นี่ก็คู่ปรับ คุณจักรภพนะครับ เจ้าของวลีเจ๊เพนนี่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  สิบเอ็ด News One ผู้จัดการ วันนี้ก็ผู้จัดการก็ยังต้องมาทำข่าว คุณจักรภพเลยครับ นี่แสดงว่าข่าวนี้ฮอตจริงๆนะครับ ขอบคุณผู้จัดการครับ จักรภพเสียได้เวลา สิบห้า ปีเวลาที่เหลือขอรับใช้ชาติ
ผมออกจากประเทศไทยไปในปีห้าสอง แล้วกลับมาในปีนี้หกเจ็ดก็สิบห้าปีเต็มนะครับ รู้สึก รู้สึกว่าเสียดายเวลาที่จะได้รับใช้ประเทศชาติ ไปเยอะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเลยตั้งใจว่า อะไรที่ทำได้ก็จะทำการเมืองก็เป็นวิถีทางหนึ่ง การทำงานทางด้านการต่างประเทศ ในบทบาทต่างๆผมก็จะรับทำต่อไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ง่ายๆครับว่าเมื่อพ้นจากเรื่องคดีแล้ว ก็จะขอทำตัวให้มีประโยชน์กับชาติในเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต
รบกวนสอบถามที่ก่อนหน้านี้เคยมีการพูดว่าถ้าไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมก็จะไม่เดินทางกลับมา
ครับ
ตอนนี้
เคยพูดไว้จริงนะครับผมพูดไว้เมื่อตอนที่เกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจในปีสี่เก้าใหม่ๆครั้งโน้นเลยคมชโน้นนะครับ ตอนนั้นไม่มั่นใจจริง สิ่งที่ได้พูดสิ่งที่ได้คิดสิ่งที่ได้ทำตอนนั้นมาจากความจริงใจ ซึ่งผมไม่มีอะไรจะย้อนกลับไปแก้ไขนะครับยกเว้นจะบอกว่าสิบกว่าปีนี้ได้คิดอะไรขึ้นเยอะ และประเทศไทยก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ อยากจะบอกพวกเราข้อหนึ่ง เราอยู่ในเมืองไทยด้วยกันอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตแต่ว่าผมอยู่ข้างนอกเนี่ยสังเกตได้เยอะว่า การเมืองในภาพใหญ่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบอบประชาธิปไตย ได้รับอนุญาตให้เจริญเติบโตขึ้น อาจจะอย่างระมัดระวัง แต่ก็เจริญเติบโตขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างมันมั่นคงแข็งแรงกว่าที่เราจะหัวไปชนกำแพง แล้วบอกว่าจะเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้น
ขอบคุณผู้จัดการครับ นี่เหมือนว่าเราได้นักการเมืองชั้นเยี่ยมกลับมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับ มาดูภาพนี้กันดีกว่าครับเป็นภาพที่มีความหมายมาก คุณนะครับคุณแบบพบการพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชินีครับ ครับ มาดูอีกภาพหนึ่งอีกคลิปหนึ่งครับนี่จากไทยรัฐนะครับขอบคุณไทยรัฐครับ ครับ ครับ ก็มา ดูภาพประทับใจกันนี่ครับ จักรภพเปิดใจโรกระเหินสิบห้าปีห้าประเทศ แล้วก็ประกันตัววงเงินสี่แสนจักรภพ เพ็ญแขนะครับ เราก็ มาดู ประวัติคุณจักรภพนิดหนึ่งนะครับ คุณจักรภพ เพ็ญแขโอ้ นี่เราได้บุคลากรชั้นเยี่ยม กลับมาทำงานการเมืองนะครับเป็นเก่งเก่งหลายอย่างนะครับ จริงๆถ้าพูดถึงทำการเมืองมานานๆนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้เลยครับ โอ้โห คุณจักรภพ เพ็ญแข อันนี้ต้องขอบคุณ The Standard นะครับ รู้จักจักรภพ เพ็ญแข ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับเกิด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบ ก็อายุ ห้าสิบหก นะครับปีนี้ก็ย่าง ห้าสิบเจ็ด ครับ ประวัติการศึกษาไม่ธรรมดาเลยนะครับ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับชั้นประถมและมัธยมครับปริญญาตรีนะครับคณะ รัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ วิทยาลัยระหว่างประเทศศึกษาชั้นสูง พอลเอสนิก มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์สหรัฐอเมริกาครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐเลยนะครับ มาดูงาน สิ่งงานที่ทำนะครับปีก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับทำงาน เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ รับราชการเจ้าที่การทูตกรมสารสนเทศกระทรวงการต่างประเทศ ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ให้หลายช่องรวมกันสิบปีนะครับ สี่สิบหกถึงสี่สิบแปด ครับ โฆษกประจำสำนัก นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลทักษิณชินวัตรครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลทักษิณสอง แล้วก็เป็นแกนนำนปชด้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับเคยโดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการปาฐกถาเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อระบอบอุปถัมภ์ ในฐานะที่เป็นอุปสรรคขัดขวางประชาธิปไตย วงเล็บอัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลสมัครสุนทรเวชครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เดินทางออกนอกประเทศในช่วง เดือนเมษายนครับเดือนเมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคสช.เรียกรายงานตัวแต่ไม่ไปศาลทหารจึงออกหมายจับ ข้อหาฝ่าฝืนและมีอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง แล้วก็ปี หกสิบ นะครับศาลอาญาออกหมายจับข้อหาร่วมกันมีอาวุธเครื่องวัตถุกระสุนปืน และวัตถุระเบิดผิดกฎหมายเป็นอั้งยี่นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกสิบเจ็ด นะครับประกาศผ่าน Facebook ว่าจะเดินทาง กลับประเทศไทย ยี่สิบแปด มีนาคมเดินทางมาที่กองปราบเพื่อเข้ามอบตัวครับ ครับผมก็ดีใจนะครับที่คุณจักรภพได้กลับมาประเทศไทย เราจะได้มีบุคลากรทางการเมือง มาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับ นี่คือผู้เปิด ระบอบอมาตยาธิปไตย คนหนึ่งที่ผมจากความทรงจำครับ คำว่าระบอบอมาตยาธิปไตยนี่เกิดจากคุณจักรภพ เพ็ญแขนี่แหละครับ วันนี้กลับมาแล้ว สิบห้า ปีนะครับ ผมคิดว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของ คุณจักรภพคงดีใจและผมก็เป็นผู้หนึ่งครับที่ ดีใจและก็ปลื้มใจที่คุณจักรภพได้กลับบ้านและผมก็หวังว่า ผู้ลี้ภัยที่อยู่ต่างประเทศ ก็คงจะได้กลับบ้านเช่นกันนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ